Kann ich Deutsch? Kann ich Deutsch? Kann ich Deutsch? เยอรมันได้ปะวะ นี่แน่ตื่นเต้นเหรอ เออ เกิดอะไรขึ้น What is los?
Ich kann
ประโยคแรก What is los? เกิดอะไรขึ้น
Ich kann hier auf dem Fernseher schreiben.
Genau ตอนนี้นะคะ กลับมาอีกครั้งนะคะ กับรายการ
Kann ich Deutsch?
ตอนนี้คือโบคือแบบว่าสติแตกไปแล้วว่าเห็นกระดานแล้วตกใจไปเลย Kann ich Deutsch? Deutsche Sprache, schwere Sprache.
Deutsche Sprache, schwere Sprache.
อือฮึ Was schreibst du?
Kann ich Deutsch?
Kann ich Deutsch นั่นเองนะคะ EP 6 EP 6 แล้วนะจ๊ะ โอเค Was machen wir heute พี่โบ Weißt du was wir machen?
Wir machen, was ich gar nicht mag. Grammatik. I don't like.
Also wir haben eine Lehrerin, wie immer. Unsere Lehrerin ist da. ขอต้อนรับพี่หยกค่ะ ก่อนอื่นที่เราจะพูดถึง grammar พี่หยกซึ่งเรากลัวมาก We haben Angst. Weißt du was? Wir haben echt, echt, echt Angst.
Warum?
Why wir Grammatik hassen?
Weil es keinen Spaß macht.
Doch, es kann Spaß machen. Ihr braucht keine Angst zu haben. Ja, es ist ganz einfach. <laughs> Einfach, oder?
Einfach,
Ja, genau.
einfach gibt es nicht.
อ่ะแล้วนั่นคือรายการวันนี้จบละ bye ไม่เรียนแล้วค่ะ grammar หนีเลยเพราะที่มันมาคนบ่นว่ารายการยาวไงวันนี้รายการมา3นาทีจบ happy ตรงนี้ได้หนึ่งคำได้หนึ่งคำกูอ่ะมานั่งกันแล้วมาคุยกันอีกเรื่อง grammar ไหนว่ามาซิ
เอ๊
อาสุเปซินไปใครนะฮะเมื่อกี้ก็คือเซตกล้องประมาณ15นาที
Hallo.
เพื่อ make sure ว่าเราดูดีนะคะ Also ich bin nicht da ฉันหนีเลยคุณ grammar
Kann ich mit?
Doch, du bist auch dabei.
Kann ich mit?
พี่หยกอยู่คนเดียวได้เลยไหมคะตอนเนี้ยเอาจริง
ไม่ได้ค่ะ Ich brauche euch.
Also was machen wir heute?
Heute machen wir Nominativ und Akkusativ.
Ding, ding.
Was ist das?
Nominativ, Akkusativ.
Ja, was ist das?
Ich muss etwas sagen.
Ja.
ใครก็ตามที่จะเรียนเยอรมันอยู่นะคะ หนี grammar ไม่ได้เลย
ใช่ค่ะ
ยกเว้นว่าคุณจะเกิดและโตที่
โอ้ no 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 ไม่เกี่ยว ต่อให้เกิดและโตที่นั่นก็ <laughs> ไม่ได้
ไม่ไม่ไม่แต่ถ้าเกิดและโตที่นั่นน่ะหมายถึงว่า grammar มันจะกลายเป็นส่วนหนึ่งของเราไง
มันก็จะง่ายขึ้น Es wird ein bisschen einfacher, nur ein bisschen einfacher.
Also ich habe eine Frage. Denkst du über Grammatik, wenn du Deutsch redest?
Nicht wirklich.
Ich auch nicht. Aber wenn du Deutsch lernst,
Nicht wirklich. Mhm.
musst du ein bisschen über Grammatik lernen. Das glaube ich.
Ja,
Ja, es hilft schon.
genau.
Sonst wird dein Deutsch nicht.
Besser.
Ja, คือ
Wenn du dort lebst, ist es einfacher, weil du dann jeden Tag redest und das Durch das Reden, das merkt man halt leichter.
Das merkt man schon, merkt man schon, dass irgendwas fehlt ใช่ไม่ใช่
Ja.
ดังนั้นวันนี้เราจะปรับเมื่อเราเจอ grammar ปุ๊บเราต้องบอกตัวเองว่า อยากเรียนอยากเรียน <laughs> นี่ไม่ convince เลยอะหน้าอย่างเงี้ยหน้าแบบ ขอกลับมาขอพูดในฐานะของครูผู้สอนก่อน เรื่องราวคือลูกกอล์ฟกับพี่หยกน่าจะตกอยู่ในสถานการณ์เดียวกัน คือบางครั้งเราต้องพยายามบอกนักเรียนว่า grammar มันสนุกนะคะ แล้วนักเรียนก็อย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ
Nein, ich glaube nicht. <laughs> โอเค
คุณหลอกเราไม่ได้
ทำไมวันนี้เราต้องคุยเรื่อง nominative กับ accusative
ใช่ค่ะ เพราะว่ามันอยู่ในชีวิตประจำวันของเราค่ะ ทุกครั้งที่เราพูดประโยคภาษาเยอรมันออกมาเนี่ย จริงๆแล้วถ้าเราเรียนภาษาเยอรมันจริงๆอะค่ะ เราจะรู้ว่าเพศที่เราเรียนกันทั้งหมดอะค่ะ เพศชายกลางหญิงเนี่ย เวลาที่เราพูดเป็นประโยคเนี่ย มันมีผลหมดเลยนะคะ เพราะทุกคำนามมีหน้าที่เฉพาะของมันค่ะ แต่วันนี้เราขอพูดถึง2หน้าที่ก่อน ก็จะมี nominative และ accusative ค่ะ อธิบายอย่างนี้นะคะ สัปดาห์ก่อนหรือ EP ก่อนเนี่ยที่เราเรียนกันนะคะ เราบอกว่ามี der die das 3 เพศนี้ใช่ไหมคะ
อือหือ อือหืออือหือ
แล้วก็ขอยกตัวอย่างนะคะ อย่างเช่น เอาเป็นอะไรดีล่ะ Ich habe einen Apfel หรือถ้าหากเป็นการชี้เฉพาะนะคะ เราจะบอกว่า Ich habe den Apfel
อืม
เพราะอะไรคะ
ออกเลยได้ไหมตอนนี้
เอ้ยโบเนี่ย bleib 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 ruhig ฉันต้องจับ
Genau.
อันนี้คือ inner ของคนที่ดูอยู่
โบอย่างเงี้ย bleib ruhig ใช่ใช่แล้วเป็นอย่างเงี้ย ออกเลยได้ไหมคะ ไม่ได้ค่ะ bitte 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 เราแบบเป็นแบบพอ bitte bleib bleib da โอเค Geh nicht weg
ใช่
ค่ะ
ส่วนพี่หยกไปต่อเราคุยไปว่า der die das แต่พี่หยกให้ตัวอย่างว่าเป็นเมื่อกี้อ่านลูกก็ให้ตัวอย่างขึ้นมา ich
Habe
habe
den Apfel เอาอันนี้ก่อนดีกว่า เพราะเราจะเห็นได้ชัดนะคะ จากเดิม der Apfel แอปเปิลเป็นเพศชายค่ะ แต่พอเราบอกว่าฉันมีแอปเปิลจากเดิมนะคะ ที่บอกว่า der Apfel ตอนนี้กลายเป็น ich habe den Apfel
Den Apfel.
อันนี้อยู่ในหมวดของ accusative ค่ะ accusative คืออะไรคะ จริงๆแล้วก็คือกรรมตรงหรือผู้ถูกกระทำนะคะ เรามักจะพูดแบบนี้ ส่วนพอเข้าใจไหม
เข้าใจค่ะ
Yeah.
Yeah โอเค เดี๋ยวเรามาลองดูตัวอย่างกันนะคะ อันนี้เป็นเพศชาย เราขอน้องโบหนึ่งคำ เอาเป็นศัพท์เพศหญิง
เพราะ
Ich habe die Tür geöffnet.
ว้าว Ich habe die Tür
<laughs> คนที่เขียนข้างหลังนี้เลย
geöffnet.
คนข้างหลังเนี่ย Was Was hast du gesagt เนี่ยมันจะเกิดขึ้นเวลาคุณเรียนภาษาเยอรมันอ่ะมันมีเพื่อนที่แบบว่าเก๋ๆแล้วเงี้ย Ich habe die Tür geöffnet แล้วคุณนั่งไง Was พูดอะไรอ่ะไม่ทันเลยอ่ะแล้วจดอย่างเงี้ยแล้วจากก็มาเขียนลงไปแล้วแบบเขียนอะไรอ่ะไม่ทันเลยเมื่อกี้เขาพูดเร็วมาก
เมื่อกี้ตอนพูดจบพี่ลูกอย่างเงี้ยเลย อืม
ดูซับได้บ้างดีๆ Also ich kann es machen. Ich habe Tür
Tür geöffnet แต่ประโยคนี้เปลี่ยนไปนะคะ เนื่องจากว่าประโยคนี้ไม่ใช่ประโยคบอกเล่าธรรมดาละ
ข้างล่างนะ
แต่เป็นการพูดถึงอดีตนะคะ เป็นประโยค perfect
ถูกไหมเนี่ย
ค่ะ ถูกแล้วค่ะ ถูกแล้ว ค่ะ
Oh my god
หา activity ไง เราอยากกันมากก็เลือ่กให้
ใช
Schwer. Also ich habe die Tür geöffnet. ขออนุญาตแทรกพี่หยกนิดนึงนะฮะ Ich habe die Tür geöffnet ก็คือว่าฉันได้ทำการเปิดประตู
ค่ะ
ขอแนะนำนิดนึงเผื่อมันจะเข้าใจง่าย คือถ้าเป็นภาษาอังกฤษอะเราก็เรียนแค่ว่า
ใช่ค่ะ
a door
อือหือ
ถูกไหมหรือว่า the door ใส่
The door
article แค่แบบมันก็จะมีแค่ a an เนาะหรือถ้าชี้เฉพาะก็จะเป็น the แต่ภาษาเยอรมันอย่างเงี้ยพอมันมาเป็นแบบลักษณะของ
อืม
accusative หรือกรรมตรงอะเราต้องพยายามจำมันด้วย เพราะมันจะส่งผลต่อ der die แล้วก็ das นั่นเอง
Fighting
ใช่ ใช่ค่ะ
ถูกไหมพี่โย
ถูกต้องค่ะ สังเกตให้ดีนะคะ เพศหญิง die ไม่เปลี่ยนค่ะ จาก die Tür พอเป็น accusative หรือเป็นกรรมตรงเนี่ย ก็ยังเป็น die เหมือนเดิมค่ะ ทีนี้ขอหนึ่งคำที่เป็นเพศกลาง das บ้างค่ะ
อ่ะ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 
Ich habe das Wasser getrunken.
Ich habe das Wasser getrunken.
เดี๋ยวก่อนประโยคฉันถูกไหมแต่ฉันพูดมั่นใจมากรู้สึกไหม
ถูกต้อง ถูกต้อง
คือฉันเป็นเด็กอย่างนี้เลยตอนอยู่เยอรมันอ่ะฉันแบบ Ich habe das Wasser getrunken ครูอาจจะบอกว่าผิดแต่กูมั่นใจไปแล้ว แต่ attitude ฉันอะทำให้เพื่อนรู้สึกว่าแบบกูว่าเขาถูกนะ
ถูก ถูก
Ich habe das Wasser getrunken.
มั่นหน้าไว้ก่อนดีแล้ว อือหือ
ถูกค่ะ ถูกค่ะ
คุณสังเกตไหมว่า3ประโยคเมื่อกี้ขออนุญาตนะฮะมีความต่างกันยังไงประโยคแรกพี่หยกไปค่ะ
ประโยคแรกนะคะ Ich habe den Apfel.
คุณโบค่ะ
Ich habe die Tür geöffnet.
Ich habe das Wasser getrunken เห็นไหมมันมีการเปลี่ยนที่ตรงพี่หยกเนาะเพราะว่าของพี่หยกเนี่ยเป็นเพศชายก็คือ
ใช่ค่ะ
der Apfel der Apfel พอมาเป็น Akkusativ มันนั้นเป็น
Akkusativ
den
Den.
ในขณะที่ die อะไรนะฮะเมื่อกี้
Ich habe die Tür geöffnet.
Akkusativ ก็ยังเป็น
Die.
ในขณะที่ das Wasser พอมาเป็น Akkusativ ก็ยังเป็น das นั่นเองนะฮะงั้นถ้าให้เราจำอย่างเงี้ยเรามาสอนทุกคนท่องไปด้วยกันดีกว่าค่ะไปค่ะพี่โย
ใช่ค่ะ der ในรูปของ nominative นะคะ ถ้าเปลี่ยนเป็น accusative จะกลายเป็น den เพศเดียวเท่านั้นเองค่ะ ส่วนเพศกลางกับเพศหญิงยังคงเหมือนเดิมอยู่ค่ะ
ก็คือ die die das das
ใช่ค่ะ
อุ้ยเหมือนเราได้เรียนใหม่เลยอะ
ไม่ยากเห็นไหม เมื่อกี้นี้นะคะพอเราพูดถึง accusative ไปแล้วค่ะ ลองมาดู nominative บ้าง เมื่อกี้เราใช้คำกริยาด้วย haben haben ใช่ไหมฉันมีนะคะ ทีนี้ลองมาดูถ้าเป็นอยู่คือค่ะ คำกริยาคำนี้เราจะเรียกว่า verb sein verb sein ที่แปลว่าเป็นอยู่คือนะคะ ลองทายสิคะว่ากับ verb sein เนี่ยเราเลือกใช้ nominative oder accusative
ฮะ
Nominativ ค่ะ
ถูกต้องค่ะ nominative ค่ะ
บอว่าจะทำอย่างนี้ไม่ได้นะบอคุณครูเสียใจนะ
โบกำลังแสดงว่าเนี่ยคือ reaction ของคนที่เขาดูอยู่ นี่คือ reaction เลยฮะ
Sie ist eine gute Schauspielerin.
ใช่ Das stimmt.
เมื่อกี้นาง acting เมื่อกี้ที่นางรู้เรื่อง
acting โถ
acting ทั้งนั้นน่ะ
Eigentlich weiß sie das. Ja.
Yeah.
Mhm.
ไม่เอาจริงนางไม่รู้หรอกเมื่อกี้นางงงจริง
Ja. <laughs>
นาง real มากนางงงไปเลยเมื่อกี้นางแบบว่า was hast du gesagt was war das งงไปเลยแม่
Akkusativ
แต่มันหนีไม่ได้ มันหนีไม่ได้พูดเลยนะคะ ถ้าหนีหนีไปตลอด ถ้าเผชิญหน้ากับมันเผชิญหน้าตอนนี้เลย จบไปต่อคุณหยกสู้
ถูกต้องค่ะคำกริยาคำแรกนะคะคือ verb sein ซึ่งแปลว่าเป็นอยู่คือนะคะลองมาดูกันค่ะ
อือฮึ
ยกตัวอย่างเช่น
Sein.
Ich bin die Frau ฉันคือผู้หญิง Er ist der Mann
อือฮึ
เมื่อกี้นี้เพศหญิงใช้ die เพศชายใช้ der เอาเพศกลางdas ist das Handy
Das Handy.
โอ้
สังเกตไหมคะว่า
อืม
ไม่เปลี่ยนเลย der die das ยังคงอยู่ ทีนี้ลองมาดูกันค่ะว่าคำกริยาอะไรบ้างที่เราจะใช้กับ nominative นะคะจำง่ายๆค่ะ อันแรกคือ verb sein เป็นอยู่คือ เพราะว่าไม่มีใครมากระทำเรา แต่เราเป็นด้วยตัวของเราเองนะคะ จะมีอีกคำหนึ่งก็คือ bleiben bleiben แปลว่าอะไรเอ่ย
Bleiben. Bleiben ก็คืออยู่
Stay
ยังคงเป็นอยู่
ใช่ไหม
นะคะ ถูกต้องค่ะ ไม่มีใครทำเราเหมือนกันแต่เรายังเป็นอยู่ Ich bleibe die Frau ฉันยังเป็นผู้หญิงอยู่นะคะ อันนี้ก็ใช้
อืม
nominative แล้วก็จะมีอีกคำหนึ่งค่ะ werden ที่แปลว่าจะเป็น Ich werde die Frau ฉันจะเป็นผู้หญิง ก็เป็นด้วยตัวฉันเองอยู่ดีค่ะ
Ich werde die Frau.
เพราะฉะนั้นวันนี้เราเรียนรู้อะไรคะ3คำกริยานะคะ มี verb sein bleiben und werden 3คำกริยาเนี้ยค่ะ ที่เราจะใช้กับ nominative
อ่ะนะคะเพื่อให้เป็นภาพชัดเราจะมาลองยกตัวอย่างให้ดู โดยการใช้3 verb เมื่อกี้ดีไหม
ใช่ค่ะ
Ich werde ein Kind อย่างนี้ถูกไหมฮะ
ถูกต้องค่ะ เมื่อกี้นี้ที่คุณลูกกอล์ฟใช้คำว่า ein อันนั้นคือไม่ชี้เฉพาะค่ะ ฉันจะเป็นเด็กคนหนึ่ง
อ
อ่ะทีนี้ถ้าชี้เฉพาะเราจะพูดว่าอะไรดีคะน้องโบ
ืม Ich ก็แบบเมื่อกี้ก็ได้ Ich werde die Frau
อือหือ
sein.
อือฮึ
ใช่ Ich werde die Frau sein สมมตินะ แสดงว่าฉันจะเป็นผู้หญิงคนหนึ่งนะคะ สังเกตให้ดีแค่3คำกริยานี้เท่านั้นเองค่ะ เมื่อไหร่ที่เจอ3คำกริยานี้คำนามที่ตามมานะคะ ไม่เปลี่ยนรูปค่ะ จะเป็น der die das คง
เป็น nominative ไปก่อน
เป็น nominative
ขอสามคำไปด้วยกันค่ะ นั่นก็คือ sein bleiben
Bleiben, werden.
werden
อือหือ แต่ถ้าเราไปเจอคำกริยาอื่นๆ อย่างเช่นเมื่อกี้ตัวอย่างของเรา haben พอบอกว่ามีปุ๊บ สิ่งที่เรามีอะค่ะคำนามที่ตามมานั้นก็จะกลายเป็น accusative
เพราะว่ามันเป็นกรรมของกริยาตัวนั้นอยู่แล้วไงนึกออกไหมเอางี้สมมติว่าภาษาไทยนะฮะโทษทีเวลาเราบอกว่าฉันมีเงินฉันมีเงินก็ในประโยคนี้ก็จะมีประธานกริยากรรมก็ไอ้กรรมในประโยคนี้แหละนั่นก็คือ accusative แต่ว่าในภาษาไทยอ่ะเงินมันก็คือเงินน่ะมันไม่ต้องแบบว่า
อืม
ไปนึกออกไหมโอ้ถ้าเราเป็นแบบว่า
der das เงิน
das เงิน งงกันนะแม่
ใช่ค่ะ เพราะภาษาไทยของเราไม่มีเพศนะคะ เพราะฉะนั้นถึงบอกว่าเพศสำคัญกับเรายังไงเวลาที่เราเรียนภาษาเยอรมัน เพราะว่าสิ่งนี้แหละค่ะ nominative และ accusative อันนี้เป็นตัวอย่างของสองหน้าที่ของคำนามนะคะ เดี๋ยวไว้โอกาสหน้าเราจะมาเรียนเพิ่มต่อๆไปอีกยังมีอีกค่ะ
โอเคแต่ว่าก่อนลากันไปลูกกับว่าทำให้มันเป็นภาพชัดขึ้นดีกว่าด้วยตัวอย่างประโยคดีกว่าเราจะทำเป็นในรูปของnominative
จุก อ่ะ
กับ accusative แล้วก็เราจะขึ้นตัวอย่างไปเรื่อยๆให้คุณเห็นภาพดีไหม
อือหือ
โอเคอ่ะตัวอย่างเช่น
โอเค
นะคะถ้าเราจะใช้แบบว่า nominative เนี่ย ก็คือ ich bin อย่างนี้ไปเลยได้ไหมฮะ
ใช่ค่ะ ได้ค่ะ
ได้ไหม
ได้เลย
ich bin der Arzt
อือหือ
แปลว่าอะไรคะ
ฉันเป็นหมอ
เป็นหมอที่ชี้เฉพาะด้วยนะฉันเป็นหมอคนนั้นใช่ไม่ใช่
ใช่ค่ะ
ich bin der Arzt
ถูกต้องค่ะ
อืม
ถูกไหมฮะ
อือหือถูกต้อง ค่ะ
ich bin die Lehrerin
อ่
อืม
แปลว่าอะไรคะ
า ฉันเป็นคุณครู
แล้วก็ต้องเป็นคุณครู
คนนั้นด้วย
คนนั้นพอใส่ die ไปปุ๊บเหมือน
ใช่ค่ะ
the อะ
อื ม
I'm the teacher
I am the teacher
I'm the doctor
อืม
โอเค
ที่คนหาอยู่ฉันคือคนคนนั้น
ถูกต้องอ่ะมี ich bin อะไรได้อีกสมมติ
ใช่ค่ะ
Ich bin das Mädchen
เลิศแปลว่าอะไร ich bin das Mädchen
เลยคำว่า Mädchen ไปไกลมากแล้วอะ
<laughs> Du bist die Frau
ใช่ เลยคำว่า Mädchen
ไม่แต่ต้องเอา inner ของ Mädchen เด็กผู้หญิงตัวน้อยมา สิ
Ich bin das Mädchen.
เอ้ย
อืม
เสียงประมาณ14อ่ะ
เด็กผู้หญิงเด็กผู้หญิงได้ไหมได้ได้อยู่ค่ะ
อือหือ
ความน่ารักเพียบมาก
หรือสมมติว่าดิฉันเดินเข้ามาบอกว่า ich bin der Hund ฉันคือหมาตัวนั้นสมมติว่าหมาพูดได้ในหนังแบบในหนังการ์ตูนอะ
อ่า อ่า
โอเคอ่ะแม่อ่ะ die Mutter
อือหือ
Ich bin die Mutter.
Ich bin die Mutter.
อ่ะพ่อ der Vater ก็กลายเป็น
Ich bin der Vater.
เห็นไหมอันนี้เริ่มเห็นภาพไหมว่า
อืม
I am ฉันเป็นอย่างเงี้ยมันก็จะต้องเป็น nominative แล้วก็ขึ้นอยู่กับเพศนั่นเองโอเคไปได้ถึงขนาดสมมติว่าเราคำว่าหนังสือภาษาเยอรมันคือ
ถูกต้องค่ะ
Buch.
Buch das Buch สมมตินี่เป็นหนังแอนิเมชันอีกแล้ว Ich bin das Buch
เสียงได
<laughs> ฉันเป็นหนังสือเล่มนั้นก็ยังถูกต้อง
้เริ่มมาแล้ว
ถูกต้องค่ะ
แกมาสนุกไหมคะ
สนุกมากค่ะ
สนุกไม่สนุกไม่รู้แต่เขาปิดตั้งแต่2วิแรกแล้ว ก็แล้วแต่เลยนะคะเพราะว่านี่เป็นชีวิตของคุณนะคะแต่ว่าอันที่เราจะลากันไปคืออาคู
ใช่ค่ะ
เราจะเอาประโยคขึ้นต้นเพื่อให้คนเห็นภาพ วันแรกที่เราเจอกันโบจำได้ไหมเราใช้ว่า ich liebe
อือหือ
ไปแล้ว วันนี้เราจะตรงเอากริยาที่ตรงข้ามกับ liebe
Hasse
อืม
ก็คือ I hate บ้าง ฉันเกลียด ถูกไหมเราขึ้นมาให้เลยนะฮะ verb ของมันคือ hassen สะกดให้ค่ะ H A S S A
SSEN Hassen
N hassen เอาแล้วนะฮะ เอาแล้วนะฮะ และทุกคนจำ Akkusativ ให้ได้ก่อนนะ der die das กลายเป็น den die das ถ้าเป็นกรรมนะฮะ den die das อ่ะแล้วประโยคที่เราขึ้นให้ไว้ในหัวทุกคนนะฮะ ก็คือ ich hasse คือฉันเกลียดจุดจุดจุดนะฮะ และคุณก็เลือกสิ่งที่คุณเกลียดมา
เริ่มค่ะ
ให้ตรง Akkusativ นะฮะอ่ะเริ่มนะฮะ ich hasse den Mann
อื
แปลว่าอะไร ich hasse den
ม
<gasps> ฉันเกลียดผู้ชาย
Mann ฉันเกลียดผู้ชายคนนั้น
คนนั้นด้วย
Your turn.
Ich hasse die Tasche.
อืมเกลียดกระเป๋าค่ะ
นางเกลียดอะไร เลิศเมื่อกี้ไอไม่รู้หรอกว่าเกลียดอะไรแต่ไอยังสูดปาก
อืม
เพราะว่า
Inner มาก่อน
มันเป็นเรื่องของ inner ไง
อือหือ
คือบางทีเห็นไหมเราภาษาเราไม่ต้องรู้ว่าแปลว่าอะไรแต่เรารู้สึกว่า มึงเขาต้องไม่ชอบอะไรสักอย่าง <laughs> ใช่ไหมเมื่อกี้นั่งอย่างเงี้ย <laughs> Your turn, your turn.
เอาพี่เอา ค่ะ
Bei mir, ich hasse die Angst.
ฉันเกลียดความกลัวอันนั้นนะคะ
อือหือ
ของลูกกอล์ฟบ้าง
อ่ะสุดท้ายสุดท้ายสุดท้าย
อันสุดท้ายสมมติมีคนมาอย่างเงี้ย Ich hasse diese Show
โอ
<laughs> แส้ดงว่าคุณอ่ะประยุกต์ความรู้ได้นะ แต่คุณแรงกับเรามากเลย คุณควรเปลี่ยนเป็น Ich mag diese Sendung.
ไม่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  Ich mag diese Sendung.
Wir mögen euch.
Ja.
Ja นะคะนะคะ
อย่า
อันนี้เห็นภาพเนาะ อันนี้เห็นภาพของการใช้งานนะคะ
ใช่ค่ะ
ก็เอาเป็นว่าวันนี้ลูกกอล์ฟว่าทิ้งเป็นการบ้านให้ใช้แฟนๆ Kann Ich Deutsch ดีกว่า เป็นอู
เขียนคอมเมนต์คนละคำประโยคมาเลยค่ะ
ใช่ ต้องเป็น ich hasse มาเลย
เอ้ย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 มันจะดูแบบคอมเมนต์มันจะดู hate hate หน่อย
งั้นเราเปลี่ยน เราขอเปลี่ยน เราขอเปลี่ยน
เปิดขึ้นมา I hate I hate ว่าพี่ลูกเราทำอะไรผิดเราทำอะไรผิด
แล้วสักพัก YouTube บล็อกเราไปเลยเพราะว่าช่องเรา
EP นี้ ไม่เอา ไม่ hate
มีแต่คนเกลียด No เราจะเปลี่ยนเป็น ich mag
Mag ดีกว่า
ดีไหม
Ich mag ก็คือจะ mag อะไรก็ได้ค่ะ mag แปลว่าชอบ
อืม
Yes อันนี้ครูหยกโอเคกับการบ้านเราไหมฮะ
โอเคเลยค่ะแล้วลองไปเติมนะ
ขอคนละหนึ่งประโยคนะคะ
der die das นะคะ
อย่าลืมนะฮะ Akkusativ เท่านั้นนะ ich mag ich mag นะฮะ ประโยคใครดีๆ วันนี้เราเลือกมาสัก 2-3 ประโยคเราให้สร้อยอัปบีได้ไหม
อื
มันเลิศ
ม
นะคะนะคะ วันนี้ก็เป็นเนื้อหา grammar ประมาณนี้นะคะ ตอนแรกกะว่า 10 นาที ตอนนี้ก็คือ 20 ยังไม่จบ
ก็บอกแล้วไงคะ10 นาทีไม่มีอยู่จริง
นะคะ Also das ist alles für heute, glaube ich. Okay.
อย่า
Wir sehen uns. เราเจอกันใหม่นะคะในตอนหน้านะคะ ก็เดี๋ยวจะพยายามเอาเนื้อหาดีๆมาฝากนะคะ จริงๆเราก็อยู่กันมาสักพักแล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าชอบรายการเราอย่าลืมส่งต่อนะคะ ให้กับใครก็ตามที่กำลังเรียนหรือว่าอยากเรียนภาษาเยอรมันอยู่นะคะ อย่าลืมนะคะว่า Deutsche Sprache schwere Sprache. Ja,
บ๊ายบายชูซ
tschüss.
ี